สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมวันสิ้นเดือนพอดีค่ะ ปีนี้มี ยี่สิบเก้า วันค่ะ คุณผู้ชมเลขเก้ากำลังดีค่ะ เป็นมือดีมืองามเด้อค่ะ คุณผู้ชม เป็นวันดีๆ จินตนาจะเสนอลาวสตาร์ของพ่อเสิรฐเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ลาวสตาร์พ่อเสิรฐเข้ามาทุกวัน อ่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด จินตนาบ่ได้ลงให้เด้อค่ะ คุณผู้ชม แต่เข้าเฉยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เข้าเต็มๆเลยค่ะ มื้อวานก็เข้าเนาะค่ะ ลาวสตาร์พ่อเสิรฐค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมคุณผู้ชม ถ้าอยากเห็นตัวเลขที่ อ่า แม่นๆ เลขที่มันเข้ามาตลอดค่ะ คุณผู้ชม กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะ ถ้าบ่ติดตามไว้จะบ่เห็นตัวเลขของพ่อเสิรฐเด้อค่ะ จินตนาเอามาลงในช่องเป็นหลักเลยค่ะ ลาวสตาร์พ่อเขาซุมือซุมือค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็บ่อยากให้คุณผู้ชมพลาดค่ะ ถ้า อ่า บ่ได้แล่นหลายตัวเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ บ่ได้วิ่งได้แล่นเนาะค่ะ อ่า เพิ่นมีจับคู่ให้มันก็เข้าตัวจับคู่เลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นพยายามที่สุดบ่อยากให้มันหลุดค่ะ คุณผู้ชม พ่อก็ใช้เวลาที่อดหลับอดนอนเนาะค่ะ เว้าแล้วเว้าอีกก็คือ เวลาเพิ่นมีน้อย แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเลขเข้าค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นบ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นค่ะ แต่ก็เลขก็เข้ามาก็เลยอยากได้ให้คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่มักลาวสตาร์เนาะค่ะ ก็เบิ่งได้เด้อค่ะ เลขพ่อเสิรฐค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พ่อเสิรฐคำนวณค่ะ อยู่ในช่องจินตนา Channel เท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีแนวทางหลายๆอย่างค่ะ คุณผู้ชม อย่างเช่น วันที่หนึ่งนี่ก็มีของรัฐบาลไทยนำเด้อค่ะ แล้วก่อนที่จะไปรัฐบาลไทยมื้ออื่นนี่ เด็ดๆก็คือออมสินค่ะ คุณผู้ชม ออมสินเลขพ่อกับเขามาตลอดเลยค่ะ หกงวดติดแล้วค่ะ ดูตัวเลขเด้อค่ะ จะบ่พลาดอยู่ในช่องจินตนานี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะสรุปให้อีกที่หนึ่งเด้อค่ะ ออมสิน เพราะว่าเมื่อคืนนี่ไปไป เอ่อ ลงคลิปร่วมกันกันกับรัฐบาลไทยไหมค่ะ จินตนาก็เลย อ่า เปิดไปพอพอดีนะคะ ก็เลยเอารวมอยู่ด้วยกัน ก็เลยเอาลงไปในหันเลยค่ะ ย่านคุณผู้ชมเห็นบ่เด่นเนาะค่ะเนาะ ผู้ติดตามออมสินจะหาบ่เจอค่ะ จินตนาจะลงให้อีกรอบนึงเด้อค่ะ มื้อนี้ ช่วงบ่ายๆค่ะ คุณผู้ชมคะ เพราะว่าตอนนี้จะไล่ลงเลขไอ้ฮานอย แล้วก็ลงรัฐบาลไทยของพ่อเสิรฐสรุปโค้งสุดท้ายอีกค่ะ แล้วจังค่อยจะลงออมสินนะคะ คุณผู้ชม ไล่กันไปเป็นอันๆค่ะ โทรศัพท์เครื่องเดียว อ่า ใส่ให้เป็นประโยชน์ คล้ายๆกับหัวคนเนาะค่ะเนาะ หัวเดียวให้พี่ให้น้อง ก็คือหัวพ่อเสิรฐอะค่ะ หัวสมองเพิ่นค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้มาค่ะ น้ำใจเพิ่นนำค่ะ ให้มานำกัน หัวเดียวให้คุณผู้ชมตั้ง อ่า หลายร้อยหลายพันคนเนาะค่ะ หลายหมื่นคน หลายแสนคนที่เขามาเบิ่งค่ะ คุณผู้ชม เขามาเบิ่งในพอเลขของพ่อเสิรฐแต่มันก็เข้าอีหลีค่ะ จินตนาบ่โม้เด้อค่ะ ย่องคนบ่เป็นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เข้าคือเข้าค่ะ หลุดก็คือหลุดค่ะ จะให้ย่องว่าโอ้ยนู่นนี่นั่นจั่งซั้นจั่งซี้เนี่ย เว้าให้น่าเชื่อ อ่า แบบย่องยอไปก็บ่ ก็บ่ย่องค่ะ ถ้าบ่เป็นจริงจินตนาก็บ่ย่องเด้อค่ะ คุณผู้ชม งอกแฮ่งหลายอยู่ค่ะ <laughs> หยอกๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ เข้าไปเบิ่งตัวเลขของพ่อเสิรฐเลยเด้อค่ะ เพราะว่า จินตนาก็เสียงแฮ่งเป็นหวัดตื่มกันเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานไปตากแดด แดดคักๆกลับขึ้นมาก็เมื่อยปวดหัวค่ะ คุณผู้ชมบัดนี้ อ่อนแอซะเหลือเกิน แต่ใจไม่อ่อนเด้อค่ะ ใจแข็งค่ะ ถึงสุขภาพจะอ่อนแอก็ช่างมัน เราก็ไม่ฝืนค่ะ บางอย่างที่ฝืนได้เนาะคุณผู้ชมเนาะ ดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะ อย่าห่วงแต่เบิ่งเลข เบิ่งเบอร์เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะ เข้าฮ่มเข้าเงาบางค่ะ แดดแฮงๆค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็เป็นห่วง เพราะว่าตัวเองเคยเจ็บเคยป่วยมา ญ้อนบ่รักเจ้าของค่ะ อ่า ห่วงโน่นห่วงนั่นห่วงนี่ห่วงคนนั้นห่วงคนนี้ค่ะ ก็เลยตัวเองไม่สบายค่ะ พอเป็นมาแล้วมันก็ยากเนาะค่ะเนาะ เราต้องมาปรับตัวเราเองค่ะ คุณผู้ชม ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดเป็นหนึ่งค่ะ ให้เป็นหลักเลย แล้วก็จะได้ดูแลคนอื่นนำค่ะ ก็เป็นห่วงพ่ออยู่คือกัน เพราะว่าเราบ่ได้พักผ่อนเนาะค่ะเนาะ พ่อเสิรฐเนาะ เฮ็ดหวยออกมา เฮ็ดเลขออกมาให้คุณผู้ชมนำค่ะ ให้ได้เบิ่งเป็นตัว อ่า แนว ตัวแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ไม่ได้พูดให้เชื่อ แต่ว่าให้ดูค่ะ ดูแล้วก็พิจารณาไปนำกันเด้อค่ะ จินตนากะ อ่า เอามาให้เบิ่ง กะย้อนใจมักค่ะ พอมักแล้วปึ๊บให้มีสติค่ะ ถ้าใจมักอย่างเดียวบ่มีสติมันกะเนาะค่ะ มันจะพาเราล่วงเราเลยไปค่ะ จะเป็นการเสียเงินเสียคำค่ะ บ่อยากเสียเงินหลายก็เบิ่งแนวทางของเพิ่นค่ะ ผู้เพิ่นเคยให้เข้ามาแล้วจั่งซี้นะคะ เข้ามาติดติดบ่มีหลุดบ่ซี้นะคะ ตื่มกันค่ะ เอาคุณผู้ชมคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะ เบิ่งให้เป็นแนวทาง ไปเบิ่งตัวเลขของพ่อได้เลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ลาวสตาร์พ่อเสิรฐวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลาวสตาร์วันนี้ รูดที่สองและหนึ่งเด้อค่ะ เด่นสองรองหนึ่งกันเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม เด่นสองรองหนึ่งกันเจ็ด หลักหลักหน่วยก็คือสองเจ็ดห้าเก้า สองเจ็ดห้าเก้าคือหลักหน่วยค่ะ ตัววินค่ะ หนึ่งศูนย์หก เอาไปวินกันกับหลักหน่วยเด้อค่ะ เอาไปจับใส่กันค่ะ คุณผู้ชม ถ้าจะจับใส่ทุกตัวเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่คุณผู้ชมเด้อค่ะ อันนี้คือหลักที่แนะนำหลักที่มาของเลขค่ะ หลักที่มาของเลขที่จับคู่ได้ก็เพราะว่าเราหาหลักหน่วยได้ก่อน อ่า หลักหน่วยมาก่อนแล้วก็หาตัววินมาใส่จับใส่กันได้ ตัวที่จะเป็นไปได้คือ หนึ่งศูนย์หก ค่ะ มาวินกับ สองเจ็ดห้าเก้า ด้วยค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเบาเร็วไปบ่ค่ะ ค่ะ หลักหน่วยคือสองเจ็ดห้าเก้าค่ะ เมื่อมีหลักหน่วยแล้วหาตัววินเข้ามาใส่กับหลักหน่วยเข้ามาจับคู่กันเพื่อจะให้มันเป็นหลักสิบหลัก ตัวตัวที่กับจับคู่เข้ากันได้ค่ะคุณผู้ชมตัวที่มันจะแม่นนะคะตัวที่มันจะแม่นนะคะคุณผู้ชม ก็หนึ่งหนึ่งศูนย์หกค่ะแล้วก็จับคู่สามตัวค่ะศูนย์หนึ่งห้าเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ดสองเก้าศูนย์ห้าสองศูนย์ห้าค่ะ แล้วก็สองตัวบนค่ะสองห้าหนึ่งหกแปดสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหกสองเจ็ดสองและแปดสามค่ะ ตัวขีดเส้นใต้ให้ก็คือตัวที่พ่อมักพ่อชอบตัวตัวที่พ่อคิดว่า มันจะเข่าเนาะค่ะคุณผู้ชมดูทิศทางอันนี้คือคือความเห็นของพ่อเองค่ะขีดเส้นใต้ให้ สองห้าศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองค่ะคุณผู้ชมนี่คือตัวบน ส่วนสองตัวล่างคือห้าเจ็ดเก้าแปด แปดหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์สามสองหนึ่งสี่ห้าหกเก้าเก้าสี่แปดห้าค่ะ ตัวหนังสือไปคนละทางคุณผู้ชม ตัวขีดเส้นใต้ให้ ห้าเจ็ดสี่ห้าหกเก้าค่ะ แล้วก็ ให้คุณผู้ชมจับเองเด้อค่ะถ้าบ่มั่นใจในตัวที่ พ่อ ขีดเส้นใต้ให้ก็จับใส่กันเอาค่ะกลับไปกลับมาก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเฮามีเพิ่นมีหลักหน่วยให้อยู่แล้วค่ะพ่อเสิรฐให้หลักหน่วยมาอยู่แล้วแล้วก็ตัวเด่นให้มาอยู่ค่ะ ตัวรองก็ให้มาตัวกันก็ให้มาค่ะ ถ้าจะรูดก็รูดสองก็คือ คัดกรองแล้วค่ะคุณผู้ชมสูตรเพิ่นได้มากของพ่อเสิรฐทำให้ก็คือรูดสองกับหนึ่งค่ะให้สังเกตตัวนั้นก่อนที่จะจับสองตัวล่างค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือวิธี จะเอาเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม วิธีที่จะเอาไปเป็นแนวทางก็ให้ให้ดูตัว ตัวเลขหลักก่อนค่ะหลักสองก็คือเด่นค่ะรองก็คือหนึ่งกันก็คือเจ็ดค่ะแล้วหลักหน่วยของเพิ่นค่ะสองเจ็ดห้าเก้าตัววินเอามาใส่กับหลักหน่วยเพราะตัวที่มันจะเป็นไปได้ก็คือเพิ่นให้รูดสองมาค่ะก็เอาสองเป็นหลักค่ะคุณผู้ชมค่ะสองอะไรก็จับไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ดูตัวที่พ่อจับคู่ให้ถ้ามันเข้ากันก็จัดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วที่นี่ คนที่เข้ามาชมในช่องจินตนา Channel ถ้าอยากเห็นตัวเลขของพ่อเสิรฐเป็นประจำทุกมื้อค่ะจินตนา Channel เด้อค่ะกดติดตามค่ะคุณผู้ชมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สิ่งที่จินตนาขอคุณผู้ชมก็คือ กดไลค์กดถูกใจกดแชร์ให้นำค่ะคุณผู้ชมค่ะจะขอบคุณมากๆค่ะคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจค่ะพอเห็นคุณผู้ชมแชร์ไปมีผลการแชร์ขึ้นมาปุ๊บจินตนาก็ดีใจค่ะคุณผู้ชมว่าอ่าเหมือนถูกใจแล้วก็แชร์ให้คนอื่นดูด้วยหรือว่าเป็นตาซังก็แชร์ได้เด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาเป็นตาซังเนาะเว้าเป็นตาซังเว้าบ่มียิ้มมีหัวก็แชร์ไปโลดค่ะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะ จินตนาเว้าหยอก มื้อนี้ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆลำๆรวยๆเด้อค่ะ คุณผู้ชม ขอให้เลขมันเข้าวันนี้ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ วันดีวันงามค่ะ เลขคู่ขอให้เรามาคู่กันกับพ่อเสิรฐคู่กับช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมต้องเข้ามาคู่กันอีก เป็นเลขคู่วันที่ ยี่สิบเก้า เก้า ก็คือ เก้า วันนี้ เก้า แรกของวันนี้คือ เก้า ลาวสตาร์ ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆลำๆรวยๆก่อนที่จะก้าวไปหานอยค่ะ อ่า คุณผู้ชม ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีเงินทองหลั่งหลั่งไหลเข้ากระเป๋า ในเวลานี้จนฮอดค่ำฮอดเดึกเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ